กินได้
ครับครับครับจกตี้เชฟ
Very good สูตรคุณอาร์ตี้นี่สุดยอดไปเลยค่ะอู้
สวัสดีครับ
ค่ะพบกับรายการเตอร์พา
เตอร์พาตี
ตี้
้ วันนี้นะครับน้องตี้ก็จะมาชวนพี่อินเตอร์ทำสไลม์แต่พี่อินเตอร์บ่นทำสไลม์มานานแล้วแต่
ใช่อยากทำมานาน
นี่คือรายการเตอร์พาร์ตี้นะครับเราจะทำสไลม์แบบธรรมดาไม่ได้ เราจะทำสไลม์กินได้
จริงเหรอคะน้องอาร์ตี้โอ้ยพี่อินเตอร์อยากทำแล้วอ่ะแล้วส่วนประกอบมีอะไรบ้างครับ
จริงครับพี่อินเตอร์ มีน้ำหวานมีแป้งมันมีสีผสมอาหารแล้วก็มีมีถ้วยมีมีช้อนครับ
เฮ้ยพี่อินเตอร์อยากทำแล้วงั้นเราไปทำกันเลยไหมครับ
ทำเลยครับ
เย้ไปทำกันเลย
แล้ว
ค่ะวันนี้นะคะก็จะต้องมีหม่าม้าเข้ามาด้วยเพราะว่าจะต้องใช้แก๊สด้วยนะคะวัน
ใช่ถูกต้อง
แล้ววันนี้ผมเปลี่ยนเป็นหัวโจกแล้วครับ
นี้
อ่าเพราะว่า
ใช่เพราะว่าเป็น
นี่ครับหัวโจก
เริ่มแรกขั้นตอนแรกต้องทำอะไรก่อน
ขั้นตอนแรกต้องเอาอันนี้มาวางบนกระทะ
อ่าตั้งไฟเนาะเอาสีอะไรก่อนดีครับ
เอาสีฟ้ากัน
พี่อินเตอร์ตื่นเต้นมากเลยอะครั้งแรกเลยอะ
นาตี้คิด
ไม่เคยทำมาก่อน
นาตี้คิดสูตรขึ้นมาแล้ว
ทำไงต่อ
อะไรต่อ
ก็เอาแป้งมันใส่
ต้องให้อุ่นก่อน
เอานิ้วจุ่มลงไปดูอุ่นยัง
ใส่แป้งเพื่ออะไรล่ะครับอ่ะโจกาตี้
อ๋อใส่แป้งเพื่อทำให้มันยืดได้
อ๋อ
อุ้ยสีน่ากินมากเหมือนสมูทตี้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สีมันอ่อนไปนะครับเติมสีหน่อยได้ไหม
สามหยดนะ
หยดเลย ยังไม่ผ่านเอาสีเยอะกว่านี้
ครับครับครับจกตี้
บอกแล้วไม่เชื่อ
อืม
เท
โอ้เข้มมาก
จกตี้ จกตี้
โอ้มันสีผมที่ผมอยากทาเลย ว้าว
อุ้ยเหมือนสลามแล้วอะ
อุ้ยสีสวยว่าสีเหมือนกาแล็กซี่เลยอะเชฟไม้ขาใส่นี่เลยค่ะเชฟไม้เชฟตี้ขาประมาณนี้ได้ไหมคะ
โอ้ไปซื้อหมดตั้งหลายบาทเนี่ยมาทำเองก็ได้
เชฟ
Very good สูตรคุณอาร์ตี้นี่สุดยอดไปเลยค่ะอู้ โหสุดยอดเลยอ่ะตี้
มันจะติดนิด
มามาวาง
ไปเอามา
นึงนะ
เตียง
จากไหนอะสูตรนี้อะหือ
โอ้ยสุดยอดค่ะเชฟตี้
ผมเก่งวิชาไซแอนอะ
เผ็ดจริงๆเลยนะ ตัวแค่เนี้ย
จากตรงนี้
ต่อไปสีเหลืองนะครับใช่ไหม
โอเคครับฮะ
ขออนุญาตเลือกได้ไหมคะ
ได้
อ่ะเชฟเตอร์อยากได้สีเขียวค่ะ
ได้ค่ะ
คนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเหนียว
อุ้ย เชฟตี้ดูอันนี้เด้งดึงมาก
ผมมีงานอยู่ครับผมไม่ใช่จะมาเล่นกับคุณได้นะครับ
ขอโทษค่ะเชฟตี้ค่ะ
ใกล้เหนียวแล้วนะครับเชฟไม้
สนุก
คืออะไรอ่ะ
เรียนมาจากที่ไหน
อ๋อเรียนที่โรงเรียนนะครับ อ๋อเรียนจากจากเชฟไม้นี่เหรอ ม้านะครับจะเป็นคนทำแต่พี่อินเตอร์จะเป็นคนทดลองว่าเหนียวยังอร่อยยังตอนนี้นะครับเราจะต้องสลับหน้าที่กันแล้วนะครับเพราะว่าผมจะต้องเป็นเชฟแทนเชฟไม้นะครับแต่เชฟไม้จะต้องไปทดลองอันนั้นนะครับ
ยังไงดี โอเคได้ค่ะ
เพราะว่าเชฟอินเตอร์นิ้วติดอยู่ครับ
พี่ได้ลองชิมหรือยังคะ
ได้ลองชิมแล้วค่ะ มันก็มันก็แปลกดีนะสลามกินได้ด้วยอ่ะเพื่อนๆทางบ้านก็ลองทำกันได้นะคะ
เออใช่
ตอนนี้เป็นกำลังใจให้เชฟตี้และเชฟไม้หน่อยได้ไหมคะ
เอ้ยเอ้ย
เพราะฉะนั้นการช่วยส่งกำลังใจมาก็คืออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
เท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 ลงมาเทลงมา
ให้หน้าตูหงนะตูหงนะ <laughs> ไม่ได้อะ
ไม่ได้ติดลิขสิทธิ์
<laughs> แล้วต้องร้องเพลงอะไรถึงไม่ติดลิขสิทธิ์
คูฮูคูฮู เราเป็นคู่ฮูกันไงโอ้
แล้วแต่งใหม่แล้วไม่ใช่เหรอ
หนึ่งสองสามดูโอดูโอ We are duo duo
ดูโอดูโอ
คือจะโกอินเตอร์เหรอ เพลงเนี่ย
We are duo duo
อ่า แล้วนี่ก็เป็นสไลม์ที่ทานได้นะคะ ไม่เป็นอันตราย เพราะว่าเราใช้วัสดุอะไร น้ำหว
แป้ง
หว
า
มัน
าน
น แป้งมันก็คือเป็นเป็นสิ่งที่ทานได้ทั้งนั้นเลย
อืม
และที่สำคัญนะ สีพวกนี้ก็ไม่เป็นอันตรายต่อผิวของเด็กๆด้วย เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถเอาไปทำตามได้นะคะ
ครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ต้องทำไงคะ
กดไลค์ กด
แชร์
กด subscribe
กดกระดิ่ง
กงเก่งกงเก่งด้วยนะ
กุ้ง
ด้วยนะครับ
คะ จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเตอร์พาร์ตี้
อาร์ตี้มีอะไรนำเสนอนะ ถ้าเอาทุกสีมารวมกันทำไมนะ
ถ้าเอาทุกสีมารวมกันเราจะเฉลยอันนึงนะว่าอะไรอันเนี้ยเราไม่ต้องเอามาเพราะว่า ฟ้ากับแดงก็ได้ม่วง
ถ้าสีมารวมกันจะเป็นสีอะไรนะ ถ้าใครอยากรู้ต้องทำไง
คอมเมนต์มา
อ่าแล้วก็
ว่าจะให้เราทำยังไง
ต้องดู ต้องดูคลิปของเราให้ถึงเท่าไหร่ดี หนึ่งแสนวิว
หนึ่งละสิบล้านวิวเลย
ว้าว
โอ้เยอะไปเยอะไป ถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งแสนวิว เดี๋ยวเราเอาทุกสีมารวมกันแล้วทำให้ทุกคนดูเลยดีไหม
ดีค่ะ
โอเครออยู่นะ ไหนอ้อนหน่อยซิ อ้อนหน่อยซิ
รออยู่
อายินเน่
รออยู่
อายินเน่
วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ
เล่นก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย